สวัสดีครับ ช่วงนี้ข่าวเทคโนโลยีมาแรงจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะฝั่งซัมซุงนี่มีเรื่องให้ลุ้นตลอดเลย
ใช่ค่ะ ร้อนแรงมาก
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับ ข้อมูลหลุดล่าสุดเลย ทั้งเรื่องงานเปิดตัวมือถือจอพับรุ่นใหม่ แล้วก็ดีไซน์ Z Fold 7 ที่เขาว่ากันว่าจะบางเฉียบเลย
อืม น่าสนใจมากค่ะ
และที่สำคัญ อนาคต S Pen ดูเหมือนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็มาจากแหล่งข่าวที่เราพอจะคุ้นๆกันอยู่แล้ว ซึ่งข้อมูลที่ออกมาเดี๋ยวแบบว่ามันน่าสนใจมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่สเปคใหม่ๆนะ แต่มันเหมือนกำลังบอกใบ้ทิศทางใหม่ของซัมซุงเลย ที่อาจจะหันไปเน้นเรื่องความบางเบาแบบสุดๆ ไปเลย
ใช่ใช่
ก็น่าคิดนะคะว่าจะกระทบกับฟีเจอร์เด่นๆ อย่าง S Pen หรือเปล่า
น่าติดตามมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกงาน Galaxy Unpacked ครั้งหน้า มีข้อมูลหลุดจาก @evleaks เจ้าประจำเขาบอกว่าอาจจะจัด 9 กรกฎาคม 2025
อ๋อ เร็วเหมือนกันนะ
ครับ เวลา 10 โมงเช้าที่นิวยอร์ก ถ้าเทียบกับปีก่อนจัด 10 กรกฎาคม แล้วก็ประกาศทางการปลายเดือนมิถุนายน
อืม
ปีนี้ก็น่าจะใกล้ประกาศแล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะ การเลือกนิวยอร์กนี่ก็ดูสมเหตุสมผลนะคะ เพราะมันไปตรงกับกิจกรรม Samsung Health พอดี ที่เขาประกาศไว้ว่าจะเริ่ม 13 กรกฎาคมที่นั่น
อ๋อ จริงด้วย
ซึ่งในงาน Unpack เนี่ย เราก็คงคาดหวังจะได้เห็นGalaxy Z Fold 7 Z Flip 7 เป็นพระเอกนางเอกแล้วค่ะ
ครับผม
แล้วก็น่าจะมี Galaxy Watch 8 Series ตัวใหม่ อาจจะมีรุ่น Ultra ด้วย เปิดตัวพร้อมกันไปเลย
มาถึงไฮไลท์ที่หลายคนรอคอย Galaxy Z Fold 7 มีคลิปหลุดออกมาแล้วนะครับ เป็นเครื่องดัมมี่เทียบกับรุ่นก่อนๆ ช่อง The Sinsei เอามาให้ดู
เห็นแล้วค่ะ
เห็นชัดเลยว่าบางลงเยอะมาก
ใช่ค่ะ ตัวเลขที่หลุดมานี่แบบว่าน่าสนใจจริง ๆ นะคะ ตอนพับเนี่ย Z Fold 7 ลือกันว่าหนาแค่ 9 มิลลิเมตรเอง
9 มิล
ค่ะ เทียบกับ Fold 6 ที่ 12.1 มิล คือบางลงไป 3.1 มิลเลยนะ
โห เยอะมาก
เกือบ 25%เลยนะคะ พอกางออกก็อาจจะเหลือแค่ 4.54 มิล เทียบกับ 5.6 ของรุ่นเก่า
โอ้โห บางเฉียบเลยนะ 9 มิลตอนพับนี่คือแทบไม่ต่างจากมือถือปกติแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ในคลิปนี้เห็นพอร์ต USB-C แทบจะชิดขอบเลย แบบว่าสุดขอบจริงๆ
บางมากจริง ๆ ค่ะ
แล้วจอด้านนอกก็ลือว่าจะใหญ่ขึ้นเป็น 6.5 นิ้วด้วย
อืม อันนี้น่าจะดีขึ้น
น่าจะใช้งานสะดวกขึ้น แล้วที่น่าทึ่งคือถ้าเทียบกับ S25 Ultra ที่คาดว่าจะหนา 8.2 มิล Z Fold 7 ก็ หนาใกล้เคียงกันมากเลย
ใช่ค่ะ
แถมอาจจะเบากว่าด้วยซ้ำ เขาว่า Z Fold 7 อาจจะ 215 กรัม ส่วน S25 Ultra 218 กรัม
การที่ลดทั้งความหนาน้ำหนักลงมาขนาดนี้ ชัดเจนเลยค่ะว่าซัมซุงฟังเสียงผู้บริโภคนะคะ ที่เคยมีfeedback เรื่องนี้กันมาตลอด
ครับผม
แล้วก็อาจจะสะท้อนถึงแรงกดดันจากคู่แข่งด้วย โดยเฉพาะแบรนด์จีนที่ทำจอพับบางๆ ออกมาเยอะเลย
นั่นสิครับ
มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าซัมซุงกำลังจะเปลี่ยนจุดขายหลักหรือเปล่า จากที่เคยเน้นฟีเจอร์ครบๆไปเน้นดีไซน์ ความบางเบา การพกพาสะดวกแทน
ก็น่าสนใจนะ เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่พอเครื่องมันบางลงขนาดนี้ มันก็มีคำถามตามมาแหละครับว่า ต้องแลกกับอะไรบ้าง
นั่นสิคะ
ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นร้อนเลย เรื่องอนาคต S Pen มีข่าวลือหนาหูเหมือนกันจาก tipster ชื่อ @juganlosref อ้างแหล่งข่าวในจีนบอกว่า Galaxy S27 Ultra อาจจะไม่มีช่องเก็บ S Pen ในตัวแล้ว
โห เรื่องนี้ก็มีเค้าลางมาก่อนเหมือนกันนะคะ อย่าง S25 Ultra ก็มีข่าวว่าจะตัดฟีเจอร์ Bluetooth ของ S Pen ออก
ใช่ใช่
แล้วถ้าดู Z Fold รุ่นหลังๆ เนี่ยเขาก็รองรับ S Pen นะ แต่ไม่มีช่องเก็บในตัว ต้องใช้เคสเอา
อืม จริงด้วย
การเปลี่ยนแปลงนี้ก็เลยดูมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันค่ะ
แต่เข้าใจว่าอยากทำให้บางนะครับ แต่การตัดช่อง S Pen ในรุ่น Ultra นี่มันเหมือนทำลายจุดแข็งของตัวเองเลยนะ กลุ่มลูกค้าเดิมที่เขาซื้อเพราะปากกานี่จะว่ายังไงล่ะครับ
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ เหตุผลหลักๆ ก็คงไม่พ้นเรื่องดีไซน์นั่นแหละค่ะทำให้เครื่องบางลง หรืออาจจะต้องการพื้นที่ข้างในไปใส่แบตเตอรี่ให้ใหญ่ขึ้นหรืออะไรอย่างอื่น
อืม
แล้วมันก็มีข่าวลือที่เชื่อมกับ Z47 ด้วยนะคะ ว่าอาจจะถอดแผง digitizer ออกไปเลย
Digitizer อ๋อ แผงที่รับสัญญาณปากกาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แผงวงจรใต้จอที่ทำให้ S Pen เขียนได้นะคะ เขาอาจจะถอดออกเลยเพื่อลดความหนา แล้วอาจจะเปลี่ยนไปใช้เทคโนโลยีอื่นในการเขียนแทน หรือในกรณีสุดโต่งเลยคือ Z47 อาจจะไม่รองรับ S Pen เลยก็ได้
โห
คล้ายๆกับแนวทางของรุ่น Z4 SE ที่ลือกันว่าจะเน้นบางเป็นพิเศษ
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่ ถือว่าเปลี่ยนเยอะมากเลยนะ กระทบประสบการณ์ใช้งานหลักของแฟน ๆ ที่มาจากซีรีส์ Note หรือ Ultra เดิมเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันอาจจะกระทบโดยตรงกับกลุ่มที่เลือกซัมซุงเพราะ S Pen ที่ฝังมาในเครื่องนี่แหละ ก็ต้องรอดูนะคะว่าซัมซุงจะหาทางออกยังไง หรือจะเดิมพันกับดีไซน์บางเบาเป็นหลักจริง
สรุปแล้ว ข่าวลือรอบนี้ก็ชี้ไปที่งานเปิดตัวที่น่าจะอีกไม่นานนี้แหละครับ
ๆ ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงดีไซน์ครั้งใหญ่ของ Z Fold 7 ที่เน้นบางเบาชัดเจนมาก และอนาคตที่ไม่แน่นอนของ S Pen โดยเฉพาะเรื่องช่องเก็บในตัว
ประเด็นที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ คือการที่ซัมซุงดูจะทุ่มเทกับการลดความหนา ความบางลงมาก ๆ ขนาดนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางนวัตกรรมโดยรวมของบริษัทคะ
นั่นสิครับ
เป็นแค่การปรับตัวเพื่อสู้กับคู่แข่ง หรือเป็นการส่งสัญญาณว่าลำดับความสำคัญของฟีเจอร์กำลังจะเปลี่ยนไปในอนาคต แล้วถ้าเป็นอย่างหลังจริง ๆ เนี่ย ฟีเจอร์สำคัญอะไรอีกบ้าง ที่อาจจะต้องโดนปรับเปลี่ยนหรือลดทอนลงไป เพื่อเป้าหมายด้านดีไซน์นี้
น่าคิดตามเลยครับ